มินิราคาขึ้นแล้วด้วยนะครับเพราะหมดเตอร์หมดกิจกรรมนั้นไปก็ราคาเริ่มขยับมาอันนี้ไม่พอละซื้อได้จริงๆน่าจะเป็น357นะครับก็ครั้งละประมาณ 350,000 ก็ถือว่าราคาเริ่มกลับมาเอาเรื่องแล้วเพราะเหรียญไม่เคยคิดว่ามันจะยากขนาดนี้เลยนะพูดจริง
เอ้ย
มาดูกันนะครับครั้งแรกของเราในคลิปนี้พร้อมแล้ว ลุย Easycard เติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยทันใจสายกาชาต้อง Easycard ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับบอกเลย Easy มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะฮะและวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับ กลับมาอยู่กับซีรีส์ที่ นี่เป็นหน้าเหนื่อยใจของช่องเราในตอนนี้ <laughs> ก็คือสุ่มผ้าปิดตานะครับวันนี้เป็น part ที่ 6 เข้าไปแล้วนะครับถ้ากดครั้งแรกของวันนี้ก็จะเป็นครั้งที่ 22 เลยนะครับ และตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเหรียญมินิราคาขึ้นแล้วด้วยนะครับเพราะหมดเตอร์หมดกิจกรรมนั้นไปก็ราคาเริ่มขยับมาอันนี้ไม่พอละซื้อได้จริงๆน่าจะเป็น357นะครับก็ครั้งละประมาณ 350,000 ก็ถือว่าราคาเริ่มกลับมาเอาเรื่องแล้วเพราะเหรียญมินิเริ่มเหลือน้อยแล้วในตลาดเหลือแค่ 20,000 กว่า ตอนแรกว่าจะสุ่ม 10 ครั้งให้ทุกคนดูเหมือนกันแต่น่าจะนานครับมาต่อเลยดีกว่า และแน่นอนนะครับมีน้องเพิร์ดมาให้กำลังใจสวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีครับผม
พี่ย่อยไอ้หลังครั้งที่แล้วทิ้งไปแล้วนะพี่ไม่อยากเก็บมันไว้ว่ะพี่ใจรู้สึกไม่ดีกับแม่ง
เออพี่ ดีแล้วผมว่า จากครั้งที่แล้วที่เราสุ่มกันก็นั่นน่ะแม่งโอ้โหไปเถอะอย่ามาเลย
จริงพี่ว่าจริงเอ้ยเหลือเศษเดี๋ยวซื้อเศษก่อน ต้องซื้ออีก948อัน กับครั้งที่22นะครับวันนี้มีอยู่อีก 2M เดี๋ยวมารอดูกัน ว่าจะสักเท่าไหร่นะ เอ๊ะมีเท่าไหร่แล้ววะขอเช็คแป๊บนะทุกคน และไอ้รางวัลตู้นี้ไม่เคยได้นะกดไปรอบละกี่หมื่นกี่หมื่นก็ไม่รู้ไม่เคยออกที่พี่เลย
เออว่ะ คนได้7-8,000เท่านั้นแหละ4,000 5,000
โอเค นั่นน่ะสิ เดี๋ยวซื้ออีก927อันมาเดี๋ยวมาดูนะทุกคนว่าจะได้ตั้งแต่ทีแรกไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่ทีแรกมันแค่ทีแรกของคลิปแต่เรากดมาแล้วแค่21ครั้ง นี่คือครั้งที่22นะทุกคน
อืม
มาดูกันเลยดีกว่านะ ไม่มีมุกไม่มีสูตรจะเล่นแล้วพูดจริงเพราะว่า21ครั้งเนี่ยทุกวันนี้เรียกสูตรไม่ได้แล้ว
ลง กดแบบหมดใจไปพี่ไป
ลง จริงกดแบบปลงๆครับทุกคนนี่คือครั้งที่22ของเราแล้วนะครับในการสุ่มหาผ้าปิดตา ไม่เคยคิดว่ามันจะยากขนาดนี้เลยนะพูดจริง
เอ้ย
มาดูกันนะครับครั้งแรกของเราในคลิปนี้พร้อมแล้ว ลุย
หิวเหรอพี่หิวอะไรวะเนี่ย
หิวกุ้ง เมื่อวันก่อนเพิ่งจะไปกินกุ้งแม่น้ำมาเองให้กุ้งมาอีกแล้ว
หัวไม่อิ่มเอาไปอีกอันละกัน
เอาจริงป่ะกลัวแม่ง30ว่ะ ไม่ใช่ 30 ดิ
ผมบอกแล้วไงคลิปที่แล้วไง EP 60อะ
ตอนนี้พี่ไม่ กลัว30แล้วพี่กลัวแม่งไม่ออก เอาจริงๆนะทุกคน เมื่อกี้ครั้งที่22ไปแล้วนะ
เออ
นี่ครั้งที่23นะครับทุกคน เฮ้ยแม่งหนักจริงว่ะรอบนี้ต้องมีถึง25อย่างน้อยอ่ะ เพราะแอ่งวิงก็มีแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเก็บอะไรแล้วไปทีที่23เอาสักเท่าไหร่ดีที่23ก็3ทีกด
ทีนี้แหละ
skip ด้วย ขอผ้าปิดตาไปเลยละกัน
โอ้ย แดกดักแดกว่ะ นี่มันยากจังวะ
เอาจริงวะ เอาจริงวะทุกคนหมดกำลังใจจะลุ้นเหมือนกันนะ เฮ้ยแบบ เห็นหลายคนมาคอมเมนต์แล้วนะให้กำลังใจมาเยอะรวมถึงบอกว่าโอ้ยังมีคนที่โชคร้ายกว่าผมอีกเหรอครับเนี่ยค่อยมีกำลังใจขึ้นหน่อย คิดซะว่าคุณก็ให้กำลังใจผมผมก็ให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนแล้วกัน
อืม
เฮ้ยเพิร์ดเอาไงดีวะเอามาสักสูตรดิ นี่ทีที่24แล้วอะ
อืมก็ผมบอกแล้วผมจะบอกพี่ใน EP ที่60อะพระปิดตาออกแน่
จะอยู่ถึงเหรอวะ
ต้องถึงดิโอ้เกม น่ารักขนาดนี้น่าเล่นขนาดนี้ดูสิ
24 ทีเลยนะบอกเกมน่ารัก เอาไงดีวะนี่ทีที่24นะกดยังไงดีวะย้าย channel เนี่ย ตอนนั้นแปลงบอกไว้ให้กด channel 2มา
ถ้าครั้งนี้ไม่ได้นะเปลี่ยนชื่อเลยพี่แล้วสุ่มมา
เออว่ะชื่อนี้ใช้มานานแล้วด้วยลืมไปเลย มา24เดี๋ยวถ้าไม่ได้จะไปเปลี่ยนเป็นมานิซ่าขอผ้าปิดตาหน่อย น่าจะยาวเกินไม่ได้หรอก
โอ้โห มันยาวไปไหมวะพี่
เออน่าจะยาวไป <laughs> ไปแบบทีเผลอกดแบบไม่ต้องรอขอผ้าปิดตาไปเลยละกัน
โอ้โห
เชี่ยเอ้ยกลับมาเป็นโกบานาน่าอีกแล้ว
เกือบลั่นแล้วผมเมื่อกี้เห็นขาวๆเมื่อกี้
พี่ก็นึกว่ามาแล้วโธ่
โอ้โห
บ้าเอ้ ย แนวหนึ่งบ้างแนวหนึ่งบ้าง เดี๋ยวนะ
เปลี่ยนชื่อก่อนเฮ้ยเปลี่ยนชื่อดีเปลี่ยนชื่อดี
นี่เอาแล้วไอ้เกียร์เปลี่ยนชุดดีกว่า เปลี่ยนอะไรดีวะ เว้ยไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรวะเฮ้ยเผื่อชุดนี้ไม่มงคล เดี๋ยวลองหาชุดขาวๆมาเอาผ้าปิดตามา ลองดูนะทุกคนชุดนี้จะได้ไหม นี่ครั้งที่เท่าไหร่นะ25ป่ะ
22เออน่าจะใช่
เมื่อกี้เรากด3ครั้งเอ้ยครั้งที่4นี่ครั้งที่4ถูกแล้วนี่ครั้งที่25แล้วนะทุกคน25ครั้งอ่ะจะมีใครมากกว่าผมถ้าใครมีมากกว่าคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะนี่คือครั้งที่25และยังไม่ได้การันตีด้วยว่าจะได้
อันนี้กดครั้งที่สาม
แม่งเอ้ย เพิร์ดได้มีสูตรจริงเหรอนี่ครั้งที่25แล้วนะ
อืม ต้องชื่อนี้พี่มานีมีตา ตามีมานี
ยังไม่เสร็จกันอีกเหรอครับ
เอ้ยมาแล้วจานแปงมาเลยครั้งที่25เนี่ย
อ้าวอาจารย์แปง มาแล้ว
กำลังจะกดเลยเนี่ย
โอ้ย สงสัยมา สายมาแล้วละดอกเนี้ย
เอ้
มา
เออ
ย
แน่แถบต่อไปอะ
มาว่ะ
พี่ว่าแปลงมาเซอร์ไพรส์จังหวะนี้เดี๋ยวเอาสัก5ทีกดผ้าปิดตาโชว์ไปเลยดีกว่ามา ครั้งที่ 25 จบซีรีส์ผ้าปิดตาของเราไปทุกคน โชว์ให้เด็กๆดูไปเลยแล้วกันนะจ๊ะ ขอผ้าปิดตา วนวนวนออกมา มา
อืม
เอาจริงปะ ไปเลย วันนี้ได้ถึงครั้งที่ 27 แน่ๆ
<laughs> โอ้ย แหมเอ้ยยากยิบหาย
ยังอ่ะพี่
เฮ้ยมันยากเกินว่ะ
2 ล้านที่ผมเตรียมไว้หมดยังอ่ะพี่
อะไรนะ
เพชรที่ผมเตรียมไว้หมดยังอ่ะ
นี่ไงได้อีก2ที
ลุ้น ได้ลุ้นอ่ะไอ้นั่นอ่ะเสา
เฮ้ย
หลักเมืองพี่อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา รอบนี้ยังไม่ออกอย่าไปทัก
ออกแล้วนี่การ์ด
อย่าไป การออกแล้วใบหนึ่งกากอย แต่เสาหลักเมืองไม่ต้องออกมานาพอแล้ว นี่ครั้งที่ 26 แล้วนะทุกคน วันนี้ได้ถึง 27
พี่จิ้มไปที่เสาหลักเมืองดิ
เอ้ยเอาได้จิ้มไปแล้วไงต่อ
เออจิ้มไปเออนั่นแหละนั่นแหละจิ้มไปที่มันนั่นแหละไป
เอ้ยมาหานี้เรามาหาเสานี้
เออเรามาหาอันนี้ใช่
ขอเสาหน่อยขอเสาหน่อย สัก6 ทีละกัน
เออเอาเสามา
26ขอเสาออกหน่อย ไปครับ มาครับผมทุกคนมาครับมาครับ ขอเสามาตั้งหน่อยเว้ย เอ้ย
ดี
วิวิง
มอน
เฮ้ยอะไรเหี่ยใจจริงๆโอ้ยต่อไปครั้งที่27แล้ว
บอกแล้วมีแน่ part ต่อไปอ่ะ
เฮ้ยจริงๆอยากไปทำอย่างอื่นแล้ววะ
เอ้ย
เอ้ยมันเป็นซีรีส์ที่มันหนักหน่วงหัวใจเกิน
อืมหนักจริง
แล้วใครมาตั้งขายไว้ในเหรียญเดียว
ผมมองว่าหนักจริง
<laughs> ดึงเวลาจัดเลยร้อนแล้วด้วยเนี่ยแม่ง มาทุกคนครั้งสุดท้ายของเราในวันนี้ก่อนครั้งที่27ตอนนี้ไม่ได้เสียงเฮเลย
หมด
เสียงเฮอยู่ไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ มาดูซิ มาดูก่อนนะว่าเราเคยได้อะไรบ้างอันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้วอันนี้ก็เคยได้แล้วใช่ไหมเราเคยได้ Western Gate แล้วใช่ไหม
ผมตู้เนี่ยที่ขาดอยู่2ชิ้น
ไม่แน่ใจ
นี่น่าจะ
กะโหลกกับผ้าปิดตา
ใช่จริงๆน่าจะได้ครบแล้วทุกคนตอนนี้ขาดแค่อันนี้ Skull Helmet กับ
ผมว่าชิ้นสุดท้ายที่พี่ยังไม่ได้อะ
ผ้าปิดตา
ผมว่ามาแน่ ไอ้ที่คาดผมของกระต่ายอะ
ไม่ต้องบ่อยแล้ว เราปิดคลิปด้วย
นี่มันของ
ไอ้คาดกระต่ายมา 2-3 ครั้งแล้วนะอย่าให้มันออกมาอีกเลย ทำต้องกดยังไงให้ได้แม่งวะเนี่ย27ครั้งนี่คือครั้งที่27นี่
อืม
มองหน้ามันสัก7วิ แล้วก็ไปเลยดีกว่า
เอาว่ะ
เอ้ยหลอกยายแนวหลอก
เอ้ยมีดอกว่ะ
โอเคเมื่อกี้คิดว่าเราจะกดแล้วดิจังหวะนี้แหละรีบเลย กดเมื่อกี้มันปล่อยไก่ละรอบนี้แหละออกมาขอเป็นผ้าปิดตาในครั้งที่27 7 7 7 7 7 7เราปิดคลิปด้วย
นี่มันของ
เราปิดคลิปด้วยไอ้คาดกระต่ายมา 2-3 ครั้งแล้วนะอย่าให้มันออกมาอีกเลย
อย่าให้มันออกมาอีกเลย
ไอ้เพิร์ดเอาปากมาตบเลย
ของกระต่าย
กูสามไม่ขำเลยนะ
ไอ้เพิร์ดเอาปากมาเดี๋ยวนี้
ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวผมไม่ไหวจริง
โอ้ยเอาปากแกมาเดี๋ยวนี้
ลั่นเลยดอกนี้
โอ้ยแม่งมาจริงๆด้วยว่ะเฮ้ย
ตาย ผิดหลายหน้าเลี่ยมขึ้นคอ
โอ้ย ไอ้เพิร์ด โอ
ดีงาม้
ย มาได้ไงวะเนี่ย โอ้โหเซ็งจัดเลย
โอ้ยหาวะ
เซ็งจัดเลย โดนไป27ครั้งแล้วว่ะทุกคนวันนี้โดนไป6ที ไม่ใกล้เคียงกับผ้าปิดตาเลย พี่ว่าเราต้องตัดสินใจแล้วว่ะว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้
ให้โอกาสมัน
หรือให้
EP หน้าอีกสัก EP ไหมพี่
เอาอีกสัก EP เหรอให้คนดูคอมเมนต์ดีกว่าถ้าคนดูยังแบบคลิปหน้าจะมาเราก็ขอกำลังใจหน่อย
เออผมว่า เออ
คนดูคอมเมนต์แน่นอน ชอบเหลือเกินคลิปเราเกลือ
จริงคลิปที่แล้วนี่เพียบๆเลยเต็มๆเลยนะไอเสาโทเทม เห็นแปงยังแอบมาคอมเมนต์เลย
ดูกี่ทีกี่ที
เฮ้ยหาจริง เอาเป็นว่าถ้าอยากให้มาเกลืออีกก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับตอนนี้ต้องการกำลังใจมากไม่งั้นผมว่าเราควรจะเลี้ยวไปทำอย่างอื่นแล้วว่าคลิปนี้แม่งโคตรเกลือเลยวันนี้6ทีนะแม่งแย่จริงๆ27แล้วถ้าคลิปหน้ามาคือมันถึง30แล้วอะทุกคน ถือว่าหนักมากนะยังไม่ได้เลย แต่ยังไงคลิปนี้ก็เกลือเรียบร้อยนะฮะยังไงถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ช่อง MellowMae ด้วย แล้วจะกลับมาอาจจะมาแก้มืออีกสักคลิปแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ